เฮ้ยพรุ่งนี้หกโมง
เฮ้ยมัดอยู่วาเลนเหรอ
หกโมงครึ่งอ่ะมารวมหน่อยนะ เจ เค เขาให้ไปซ้อมให้ทุ่มหนึ่ง
นี่มันอยู่แลนเราเต็มเลย
อ้าวมึงไอ้นี่เลยกูมี overlay เฮ้ยมันโอกมึงแจ้งพี่วินัยเลยมันมาไอ้นี่อีกแล้วเนี่ยให้มันโดนปรับเลย
เคลียร์ใจส้นตีนเลยเนี่ยเฮีย
มันโอกอยู่ปะ
ไม่ได้ใส่นานแล้วเว้ยอันเนี้ยปอกแขนอะ
เออ เนี่ยมึงเอาให้มันโดนปรับไปเลย เนี่ย
ระวังเป็นมะเร็งนะครับ
พอแล้วพี่พอแล้ว
ไม่อันนี้ผมถามครับอันนี้ชนผมไม่ขอโทษเลยครับ
เออถามก็ไม่ตอบดูดิชนเราไม่ขอโทษเลยหรอปวด
น้อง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 ออกน้องน้อง
กูยกให้เป็นแก๊งที่เลือนที่สุดเลย
อันนี้เลื้อนอะไรครับเนี่ย
ไม่
ฮะอันนี้ด่าหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้ด่าหรือเปล่าครับเนี่ยเดือน
ไปออกจากแลนผมด้วยครับ
โดนชนครับโดน
ไม่ผมคุณแก๊งคุณชนผมเนี่ยคุณไม่ขอโทษเลยครับ
ออกจากแลนด้วยครับ
เออมันแรงเขาน้องมันแรงเขามา
ไม่ผมถามว่าชนผมไม่ขอโทษเลยเหรอ
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ออกไปจากแลนด้วยครับ
อีกสิบวันเราค่อยมาใหม่ก็ได้มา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 
นี่แหละจับฉลาก
มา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 พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
แต่กูมีปัญญาเนาะ
โอ้ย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 
แล้ว
เก่งแต่กับแรงเพลงมามามาพี่มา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 
อะไรจะมีชนะกูวะ
เริ่มฉุดแล้วนะ
อุ้ย
ไข่ต้มกินอะไรก็อร่อย
ไม่ไหวนะ
อยู่ใกล้เขาแล้วเขาฉุด
ปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่อันนี้ผมถามเลยผมไม่ได้จะด่าเนี่ยว่าชนผมไม่ขอโทษเลยเหรอครับ
อะไรต่างๆเนี่ยพี่อ้วนตับเลยเนี่ยพี่ต้องไปเล่นเบสแล้วเนี่ย
ขอโทษหน่อยครับขอโทษหน่อยครับเนื้อก็ดีครับ
ต้องกินไก่นะ
คำนี้ก็ดีนะถ้ามีจิต
เยอะแยะ
อะไรเงี้ย
โอ้ยไม่มีคำขอโทษเลย
ไอ้ดุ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 
เขาว่าเขาว่า
ใครจะส่งอะไร
เฮ้ยดูดิ
ส่งมา
แค่ตัวตลกเลยแม่งทำอย่างก็ทุเรศเลยเออเท่ว่ะ
มันจะตายป่าวะ
เอาเอาเอาอีกแล้ว ชนอีกแล้วโอ้โหหนีด้วย
โอ้ทีแม่งเอาไอ้แปดชนพิติศกูกระเด็นไปนู่นไอ้เหี้ย
ถ้ามีแรงก็ยินดีด้วยรักษาไว้ได้นานๆแล้วกัน
เขามีปัญญาเฮ้ยเขามีปัญญาอย่าไปว่าเขาเขามีปัญญาชนะสักทียังไง
ลมหน่อยลมหน่อยลมหน่อยจะจะถอยรถลมหน่อย
เฮ้ยนี่ไงไอ้รถไอ้รถเหลืองที่มันยิงไอ้นั่นเมื่อวานอ่ะไอ้เหี้ยนี่ไง
ได้ดีใจตรงไหนวะไอ้เหี้ยอะไร
อะไรเมื่อวานแม่งอะไรนั่งรถเสีย
แม่ตามแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านสติสติกลับบ้านแม่ตามแล้วกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านแม่ตามแล้ว
ไอ้ไอ้ซูเปอร์ส้มมันอันนี้เหรอรถรถประมูลเหรอวะ
นี่อย่างเลื้อนเลยกูไม่เคยเจอแก๊งเฮียอะไรที่เลื้อนขนาดนี้เลยนะ
เออเฮียไม่ไล่เลื้อนเลย
ไอ้เหี้ย
ทำไมเฮียไม่ไล่มันออกแล้วแล้วก็ไอ้นี่มันอ่ะ
ไล่ไปแล้วก็มันไม่ไป
เราก็ตีมันได้มันไม่มีใครตีมัน
มึงจะแทงอย่างเดียวเลยเนาะไอ้
เออ
ขี้เกียจ
ไอ้เฮียเวมึงเป็นยังไงเนี่ยมึงฟังกูดิกูบอกแล้วว่ากูเป็นคนตัดสินใจ ที่กูไม่ให้แทงเพราะอะไรมึงได้เปรียบนี่สุดท้ายถ้ามันแทงมึงมึงก็ได้เปรียบอ่ะสุดท้ายมึงไปแทงแล้วมันเกมพลิกแบบวันนี้อีกอะ
เลยนะว่า
มึงรู้ป่ะมึงรู้ป่ะทำไมกูยืนนิ่งทำไมกูยืนเล้าเพราะว่ายืนให้มันแบบใกล้ๆมันให้มันหมั่นไส้หนึ่งถ้ามันแทงมึงสวนน่ะหนึ่งเลยมันแทงมึงก่อนเนี่ยมันเสียตังค์แต่ถ้ามึงแทงมันก่อนเนี่ยมึงมันไม่เสียตังค์ไงมึงเข้าใจไหม
แต่เรื่องคำพูดมันก็ได้นะพี่กติ๊กถ้าเรามีปลอกแขนอะถามสภามาละ
ใช่ก็รู้แล้วแต่หมายถึงว่าไอเวมึงต้องใจเย็นกว่านี้หน่อยนะเรื่องเนี้ย
มันแอบฟังอยู่หลังพวก
เดี๋ยวผมคุยอะไรมาคุยข้างหลังดีกว่ามาเดี๋ยวมีคนแอบฟังข้างหลังแบบข้างหลังอันนี้เลยอะข้างหลัง
แม่งบอกแรงกูจับตลาด
เฮียอะไรมึงก็คุยในแลนสิมึงก็มา
มานี่ดิมานี่ดิมาตรงป้ายดิป้าย เจ เค เนี่ยป้ายใหญ่อ่ะ
อยู่ข้างหลังมึงไม่เห็นหรอไอ้เหี้ยมึงมาคุยข้างหลังไม่ดีกว่าหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่จบไม่ต้องเล่นทำไมล่ะ
ไม่ควบคุมอ่ะตรงนั้นมันไม่ควบคุมแลนเข้าใจไหมอยากให้มึงคุยในแลน
เออตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อยมาเนี่ยมายืนกันตรงนี้เลย
นอกแลนไอ้เหี้ย
ข้างหลังมัน
นี่มึงฟังกูดิกูบอกแล้วว่าเวลามีอะไรกูเป็นคนพูดแล้วมึงต้องฟังเว้ย
เรามายืนรวมกันแล้วเราคุยวอก็ได้เปิดวงกระซิบแล้วคุยวอก็ได้น้อง
กูกับไอ้ก๊อตจิพูดแล้วมึงก็ฟังดิว่ามาตรงนี้
พูดแล้วขึ้นเสียงไม่พูดแล้วอะ
คือไอ้ก๊อตมันจะให้ไปข้างหลังติดนู่นข้างหลังก็คือสระน้ำนู่น
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตจิมันไปไม่ได้ตรงนั้นมันไม่ครอบคลุม
อืมแล้วแล้วแล้วก็บอกว่าเออขึ้นเสียงแล้วก็ไม่พูดแล้วก็คือพูดกันหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
โหลเนี่ยใครว่างๆจะส่งคลิปจะอะไรส่งมาเลย
รอยพี่ก็ฉีกมันปะวะมันไปแล้ว
เออไม่เป็นไรมาคุยมามาไปมัน
ไอ้ไอ้เหี้ยผมเริ่มไม่อ่ะโอเคแล้วนะอย่างเงี้ยเหนื่อยจะคุยแล้วนะบางทีก็อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรอยู่ในพื้นที่เนี่ยเปิดไปดิซิปวงตะโกนเนี่ยคุยวอก็ได้ไม่ใช่ไปคุยนอกแลน
ใช่ตรงนั้นไม่ครอบคลุม
ก็ใช่ไงผมก็บอกไปแล้ว
ไอ้ก๊อตจิมาดิน้องตรงนั้นมันไม่ครอบคลุมไงมันไม่ได้ขึ้นเสียงนี่
ยิ่งโตต้องยิ่งมีเหตุผลนะไม่มีเหตุผลผมไม่คุยแล้วนะเหี้ย
ไปมึง
โตกันละเบื่อ
มาเร็วก๊อตจิ
คุยเลยแม่คุยเลยไม่มีอะไรคุยแล้ว
ไม่น้องๆมันก็มีเหตุผลว่าเออตรงนั้นมันไม่ครอบคลุมไงมันอกมันก็บอกอยู่มันไม่ได้ขึ้นเสียงนี่ มึงเป็นหัวมึงต้องไอ้นี่ดิ
ใช่เหรอวะไม่ขึ้นเสียงใช่เหรอฟังไหมพี่เกียร์ฟังไหม
เอ้าแล้วผมบอกพี่หลายรอบเปล่า
จะทะเลาะกันทำไมวะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจละกูงง
นั่นดิ
กูกูว่ากูไม่ได้อะไรนะแต่พี่กจิเขาก็บอกว่าเออว่ากูขึ้นเสียงเนี่ยเมื่อกี้คนเขาเขาเตือนกันกี่คนเนี่ย
คือข้างนอกอะมันไม่ครอบคลุมเว้ยไอ้สัตว์
ใช่แล้วใครสั่งไปข้างนอกอ่ะ
เมื่อกี้เขาเตือนกันพี่กี่คนพี่กจิ
ไม่ไม่ไม่กูไม่อยากให้ทะเลาะกันประชุมดีกว่าเว้ยเล่นจบเล่นจบ story มาไปด้วยว่าคุยพี่ก็จีมาเดี๋ยวพี่พี่
เพชรให้ได้ชนะให้ได้ดิวะอย่างอย่างนี้ดิ
ใจเย็นไอ้เหี้ยกูไม่อยากทะเลาะเว้ย
มันใช่เรื่องไหมนี่
ทุกวันนี้ mood มันก็ไม่ดีพออยู่แล้วนะ
ซื้อของหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
ใจเย็นใจเย็นซื้อเลยครับซื้อเลย
ขอบคุณครับ
กูเห็นละกูเห็นหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
พอแพ้แล้วเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เด้
จริงครับ
ไอ้เหี้ยตอนชนะเป็นยังไงอ่ะ
ก็กูพูดแล้วไงว่ามีอะไรให้ฟังกูเนี่ยเพราะมึงไม่ไม่ฟังไงถ้ามึงทำตามที่กูบอกว่าเออเดินมาตรงนี้ก็คือจบแล้ว
พี่ทีเล็กพี่ทีเล็ก ผมผมตั้งชื่อคลิปฮาจัดเลยสามคลิปอะคลิปคลิปแรกชื่อภาพไม่ตรงวงเล็บหรือเปล่าภาพสองสองหลายเฟรมตีไม่ตายภาพสาม ภาพสามตีหลังหัวเจี๊ยบ
ที่ใครตรงมาละไอ้เหี้ยเป็ดอ่ะ
ว่าไงจะคุยไหมนี่คุยไหมมา
คุยเลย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 
มา ก็นั่นแหละมึงต้องซ้อมแล้วก็พัฒนามากกว่านี้เพราะว่า ตอนนี้ปืนมันเข้าแล้วอะเราต้อง เราต้องไอ้นี่กว่านี้
ที่หลังหาซ้อมหาปืนด้วยเด้อ
ใช่ใช่
ต้องต่อไปต้องซ้อมปืนอย่างเดียวละเพราะว่าเรา เพราะว่าไอ้กฎมันเป็นอย่างนี้มันไม่ต้องตกลงกันเรื่องปืนนะคือมันจะไม่มีการตกลงกันเหมือนเดิม
อ๋อคือมันมันบังคับเล่นเลยใช่ไหม
ใช่มันไม่มันไม่ได้
ตกลงตกลงว่าไม่เล่นก็ได้นะพี่
สมัครใจกันมากกว่า
อ๋อโอเค
ใช่แต่ว่าถ้าตกตกลงในที่นี้คือตกลงไม่เล่นแต่ถ้าไม่ได้ตกลงก็คือต้องมีปืนอยู่แล้วสองกระบอก
เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แล้วแต่จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แต่ไม่เกินสองกระบอกต้องบอกงี้ถึงจะเข้าใจง่าย
แต่ยังไงเขาก็เล่นกันอยู่แล้วเนาะพี่เนาะเราก็ซ้อม
คนคนปกติคือแก๊งปกติเขาเล่นเพราะว่า อย่างอย่างที่เฮียบอกไอ้อาการเล่นปืนแม่งมี
มีผล
เสียเปรียบได้เปรียบอยู่แล้ว
มันไม่งอมหรอกแต่คือก็จิมันต้องหยุด หยุดแบบไอ้นี่สักทีหนึ่ง
อืมเข้าใจมันก็หมด
ผมก็หมด
มันก็หมด
มันต้องฟังน้องๆหน่อยเหตุผลที่น้องๆไม่ไปตรงนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มัน ข้างหลังมันไม่ใช่พื้นที่ที่ครอบคลุม protect อะเข้าใจปะ
ผมว่าไฟท้ายอะมันเสียตรงที่ เออผมอะผมมาอยู่ตรงนู้นใช่ไหมผมรีวอลขึ้นมาในวอลมันสิบเอ็ดคนอะผมอะบอกให้มันทะลุกลับมาเมาเพื่อนแต่เนี้ยเสียดายตรงที่มึงติดเล่นกันไปนิดนึงเว้ยถ้ามึงตัดสินใจทะลุกลับมาเอาเพื่อนที่บ้านอะมันมีโอกาสมากกว่าเว้ยที่มึงจะแบบรีขึ้นมาได้อีกทีอะเพราะมันไปตายทีละคนอยู่แล้วไฟสุดท้ายอ่ะ คือเราไปโฟกัสเล่นอ่ะซะมากกว่าไฟสุดท้ายนะ
คือ ถ้ามุมมองผมอะตอนแรกอะมันจะมันจะมีตรงตรงรถใช่ป่ะศพอะ
เอาชื่อ เจ เค ออกแลนเถอะเสียชื่อพวกพี่เขาเขาใส่ผิดครับผมแจ้งไปแล้วเดี๋ยวเขาออก
มันมันจะ
ไม่รู้ความอีกแล้ว
เร็วกว่านี้เว้ยเราอาจจะพลิกชนะด้วย แต่คือทีเนี้ยถ้ามุมผมเป็นคนตายผมไม่ได้ยิน
เสียชื่อเรื่องอะไรผมงงจัดเลย
ไม่ได้ยิน
ผมก็คือ Academy เนาะ
ว่าอะไรนะ
ผมไม่ได้ไปทำอะไรให้เซตหลักเสียชื่อซะหน่อย
ฟังเหรอเวลาเขาเพื่อนเขาประชุมคุยกันอ่ะ